สวัสดีครับ FLYINGDUCKMAN นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Trine นะครับ ไม่ใช่ Genshin Impact อาจจะแปลกตาสักหน่อยสำหรับคนที่เคย Subscribe มาก่อนแล้ว จริงๆผมตั้งประสงค์ไว้ว่าเกมช่องของผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์หลากหลายเนาะทั้งเกมนู้นเกมอื่นถ้าผมมีเวลามากพอ หรือว่าถ้าผมว่างมีโอกาสออกไปเที่ยว หรือว่ามีโอกาสได้ไปกินอาหารอะไรเนี่ยผมก็อยากจะมาทำเป็นคอนเทนต์เก็บไว้ในช่องของผมเหมือนกันนะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับเกม Trine เนี่ยเป็นเกมประเภท Adventure Puzzle เนาะซึ่งมีจัดจำหน่ายใน Steam สามารถซื้อมาเล่นได้แล้วราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แต่จริงๆเกมนี้จะมีช่วงที่ลดราคาบ่อยมาก ซึ่งผมสอยมันมาช่วงที่ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะฮะซึ่งประสบการณ์และภาพที่ได้รับเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวและข้อสำคัญคือสามารถ co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ทีนี้เกมแนว Adventure Puzzle อะบางคนอาจจะไม่ชอบเลย แต่ผมว่าเกมนี้มันมีจุดเด่นว่าแต่ละตัวละครมี skill ที่ให้ใช้สำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่เหมือนกัน และยิ่งถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย จริงๆความสนุกผมว่ามันอยู่ในเล่นกับเพื่อนเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันทำให้เราไม่ได้แก้ puzzle ง่ายขึ้น แต่มันทำให้เราแก้ puzzle ได้ยากขึ้น หรือว่าเรากลั่นแกล้งเพื่อนกันว่าเอ้ยต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนี้เพื่อที่จะเล่นแก้ puzzle ตรงนี้ได้ แต่เพื่อนเราก็สามารถแบบมาแกล้งนั่นนู่นนี่อย่างภาพที่เห็นเนี่ยก็คือแบบอ่าไม่ได้ขึ้นสักทีแก้
The overgrown, long-abandoned garden
puzzle ไม่ได้สักทีฮะ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือ
surrounded and protected
การสู้กับบอสของเกมเนี่ยฮะเป็นการแก้ puzzle ล้วนๆเลย
Now the heroes would have to pursue the runaway prince
ครับซึ่งแบบ ถ้าคนแบบมีไม่มีไหวพริบอย่างผมนี่ก็คือต้องให้เพื่อนช่วยเล่นให้ได้นะถึงจะผ่านไปได้ก็ตอนนั้นผมก็งงกันอยู่สักพอสมควรเลยนะฮะโอเคครับจริงๆแล้วผมก็อาจจะไม่ได้ตัด
pathways.
คลิปมาให้เห็นไฮไลท์เกมอะไรขนาดนั้นเนอะเพราะ
At least it stopped
ว่าผมรู้เกมนี้มันเป็นเกมที่มีมานานแล้ว
And we're in a pretty garden. Oh,
และภาคที่ผมเล่นอยู่นี้ก็เป็นภาคที่สี่แล้วนะครับใครที่สนใจและไม่รู้จักเกมนี้จาก
things are looking up. Maze. Now we'll never find him.
เพิ่งรู้จักเกมนี้จากที่ผมเอามาแชร์เนี่ยก็ลอง
Worry too much, Amadis.
หาเล่นหรือว่าลอง ดูคลิปเพิ่มเติมได้นะครับ
Best foot forward, and we'll find this lad in no time.
เดี๋ยวผมจะแปะคลิป trailer คลิปอื่นๆที่มีช่อง Official หรือช่องอื่นๆที่เคยทำไว้แล้วให้ใน description นะครับส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ